สวัสดีค่ะอาจารย์ชีวานารยาศรีตุลค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวานะคะก็เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยตัวเลขดวงดาวนะคะแล้ววันนี้ค่ะก็จะมาพยากรณ์นะคะชาวลัคนาราศีกันหรือชาวราศีกันนะคะถ้าใครไม่รู้ในส่วนของลัคนาราศีนะคะคือคุณไม่มีเวลาเกิดคุณก็ฟังในส่วนของราศีกันได้นะคะแต่ว่าถ้าใครที่รู้ในส่วนของลัคนานะคะก็ให้ฟังจากลัคนาราศีเป็นหลักนะคะเพราะว่าลัคนาราศีคือความเป็นไปของชีวิตค่ะนะคะการพยากรณ์นะคะก็จึงแม่นยำกว่าในส่วนของราศีนะแล้วก็นะคะสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่ 2567 นะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันนะคะมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะ ในส่วนของคำพยากรณ์นะคะเป็นคำพยากรณ์ในรูปแบบภาพกว้างภาพรวมไม่ได้เจาะจงพื้นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะดังนั้นจึงอาจจะตรงและไม่ตรงกับบางท่านนะคะคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันคือภาพกว้างนะเราไม่ได้แบบผูกดวงกันแบบตัวต่อตัวนะคะ และนะคะในส่วนของ ชาวลัคนาราศีกันนะคะอาจารย์ก็ขออวยพรนะคะให้คุณเนี่ยมีสติในการใช้ชีวิตนะคะขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของคุณขออวยพรก่อนไว้เลยนะ ในส่วนของคำพยากรณ์นะคะก่อนจะฟังเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยเด้อ เข้าสู่การพยากรณ์นะคะชาวลัคนาราศีกันค่ะเรียกว่าต้นร้ายปลายดีเนอะเพราะว่าในช่วงวันที่1 มกราคมจนถึง 30 เมษายนค่ะช่วงจังหวะนี้ดาวพฤหัสบดีนะคะยังโคจรอยู่ในภพมรณะของดวงชะตาของคุณนะคะซึ่ง เรียกได้ว่าเป็นจุดอับหรือว่าจุดบอดจุดมืดในดวงชะตาคือช่วง ต้นปีนะคะจนกว่าจะถึงวันที่ 30 4 เดือนนี้เป็น4 เดือนที่คุณจะต้องอดทนให้มากๆเรียกว่า ประคับประคองชีวิตตัวเองเนี่ยนะให้ได้ให้อยู่รอดไปจนถึง1 พฤษภาให้ได้นะคะอดทนนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคใดๆก็ขอให้ตั้งสติรับมือให้ได้อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าเพิ่งหวั่นไหวอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอดทนไม่ได้นะคะอย่าเพิ่งเป็นแบบนั้นนะขอให้คุณอดทนนะอดทนให้ได้ทนไม่ได้ก็ต้องได้บอกตัวเองไปเพราะว่า1 พฤษภาค่ะดวงชะตาดีขึ้นแล้วพลิกจากร้ายกลายเป็นดีดีขึ้นแบบแน่นอนนะคะแต่ว่าจะดีขึ้นมากหรือน้อยแค่ไหนอยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะแต่ชัดเจนว่าอย่างไรก็ตามต้องดีขึ้นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีค่ะ โคจรนะคะจากภพมรณะเนี่ยนะคะเข้าสู่ภพสุภะซึ่งเป็นภพที่สว่างสดใส นะคะคือความสำเร็จในชีวิตคือความก้าวหน้าของความเจริญรุ่งเรืองดาวพฤหัสค่ะ คือดาวบุญกุศลนะคะดาวแห่งความดีงามดาวแห่งโชคใหญ่นะคะเป็นเรียกว่าเป็นฝ่ายเทพใช่ไหมดาวสุภเคราะห์นะคะ บุญกุศลที่เคยทำมาเนี่ยก็จะมาเกื้อกูลส่งผลนะให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จคือมาหนุนนำให้ดวงชะตาเนี่ยดีขึ้นนะคะ ดาวพฤหัสค่ะยังหมายถึงผู้ใหญ่ด้วย แปลว่านะคะคุณก็มีโอกาสที่จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะเข้ามาเอ็นดูเมตตาสนับสนุนคุณนะคะดาวพฤหัสของชาวกันนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิและเป็นเจ้าเรือนภพพันธุนะคะซึ่งหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราสนิทสนมเคารพนับถือเหมือนเป็นครอบเป็นครัวนะคะเจ้านายหัวหน้าก็ได้ที่สนิทกันนะคะที่เขาเอ็นดูเรามาอยู่แล้วเนี่ยก็จะกลับมาเอ็นดูเราอีกครั้งหลังจากที่หายไปไม่ว่าจะด้วยเหตุการณ์อะไรใดๆก็ตามนะคะก็เรียกว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็กลับมานะเมตตารักใคร่เราและนะคะอย่างที่บอกไปว่าเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุนะคะ ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะซึ่งหมายถึงคู่ครองนะคะคนรักนะแปลว่า คุณเนี่ยก็จะ ประสบความสำเร็จได้เนื่องจากมีคนรักของคุณเนี่ยคอย support ช่วยเหลือนะคะทำให้คุณเนี่ยได้รับโอกาสดีๆนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะมีคู่หรือมีหุ้นส่วนหรือมีคนรักเกื้อกูลนะ ผลักดัน หรือเป็นหนทางแสงสว่างของคุณ <laughs> ทำให้คุณเนี่ยก้าวหน้านะเจริญรุ่งเรืองได้คือจะต้องมีตัวช่วยนะคะ ลำพังตัวเองเนี่ย ถามว่าดีไหมมันก็ดีตัวเองก็สามารถที่จะมองหาหนทางใหม่ๆหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองได้นะคะมี ความสามารถนะคะพยายามที่จะนำพาตัวเองเนี่ยไปในทิศทางที่ดีงามได้แต่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิของคุณด้วยแปลว่าอย่างไรก็ตามต้องมีคู่ต้องมีแฟนมีคนรักมีหุ้นส่วนเนี่ย คอยช่วยเหลือนะคะผลักดันหรือเกื้อกูลให้คุณเกิดซึ่งความสำเร็จค่ะตัวช่วยไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็ ถัดมาค่ะเรื่องของการเงินจริงๆปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างมีความโชคดีในด้านของการเงินนะแล้วคุณเองเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะหารายได้จากหลายๆช่องทางในหลากหลายรูปแบบสามารถที่จะหาวิธีเนี่ยที่จะได้เงินมานะคะในรูปแบบที่หลากหลายมากๆแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ไม่รู้จักเก็บออมนะคะได้มาแต่ไม่รู้จักเก็บก็อาจจะเกิดสภาวะติดขัดได้ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งมันอยู่ที่การบริหารการเงินของคุณด้วยนะคะถ้าเกิดว่ายังใช้เงินแบบไม่มีสติไม่สนใจที่ จะเก็บจะออมจะบริหารจัดการแบ่งสรรปันส่วนให้ดีเนี่ยคุณก็จะต้องเจอวิกฤตทางการเงินนะคะแต่ว่าถ้าคุณมีสติรู้จักที่จะวางแผน 1 2 3 4 นะคะมันก็จะไม่เกิดปัญหาเพราะว่าโดยปกติแล้วปีนี้ค่ะดวงการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่หาได้เรื่อยๆหาง่ายใช้คล่องแต่ก็อย่าใช้จนคล่องเกินไปแล้วกันนะคะ แล้วก็นะคะในด้านของการงานนะคะก็อย่างที่บอกว่าจะต้องได้ผู้ใหญ่หรือว่าได้คนรักเนี่ยมาอุปถัมภ์ support ให้คุณประสบความสำเร็จในด้านของการงานแล้วในเรื่องความสำเร็จเนี่ยนะ การงานเนี่ยมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องมีการร่วมมือนะคะร่วมมือกับคนรักของคุณนะคะหรือว่าร่วมมือกับครอบครัวนะคะในการทำธุรกิจการงานนะก็คือช่วยเหลือกันให้เกิดซึ่งความสำเร็จนะคะก็เป็นการร่วมมือระหว่างคุณกับแฟนคุณกับครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะแล้วก็ งานเนี่ยมีแนวโน้มนะเป็นในทิศทางที่ถ้าคุณทำเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามการบริการนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้านะอย่างเงี้ยดีนะคะหรือว่าทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับ เนื้อหาที่มันค่อนข้างยากงานละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณสามารถที่จะทำได้ดีนะคะ แล้วก็นะคะในเรื่องของ การงานในปีนี้เนี่ยนะ ไม่ว่าคุณจะเขาเรียกว่าอะไรนะทำสิ่งใดๆนะคะคิดที่อยากทำอะไรเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะลุล่วงไปได้โดยง่ายไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะคะความสามารถศักยภาพที่คุณมีนะคะขุดมันออกมาแล้วก็ใช้ซะให้เต็มที่ดีแน่นอนนะคะในด้านของสุขภาพนะคะปีนี้ค่ะระมัดระวังในเรื่องของ ช่องท้องมดลูกนะคะระบบอวัยวะสืบพันธุ์อย่างนี้ใช่ไหมที่ต้องระมัดระวังนะคะในปีนี้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ สายตานะคะดวงตาไมเกรนอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะนะคะชาวกันนะคะก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองละกันนะคะเพราะว่า คือเขาเรียกว่าอะไรนะช่องทางในการที่จะหาความรู้ในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยนะคะจะลงมือทำไหมเนาะ ถัดมาค่ะสำหรับเรื่องของความรักคนมีคู่นะคะ แม้ว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีในเรื่องของงานนะคะก็ตามเนี่ยแต่อย่างไรก็ดีค่ะดวงชะตาเนี่ยมีราหูนะคะโคจรอยู่ในภพปัตตนิแล้วก็เล็งลัคนาอยู่ซึ่งหมายถึงคุณมีโอกาสที่จะทุกข์ใจมีปัญหาความรักมีเรื่องของมือที่3รักซ้อนนะคะ การหักหลังนะ หรือว่า มีปัญหา ในเรื่องของการชู้สาวหรือความที่ไม่จริงใจต่อกันนะคะมีความลับต่อกันอะไรบางอย่างนะคะก็ทำให้มันเป็นปัญหาได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์คนมีคู่ต้องระวังในเรื่องของการพลัดพราก จากลาไม่ว่าจะจากกันในรูปแบบไหนก็ตามมันมีโอกาสมากๆนะคะที่จะเกิดปัญหานั้นขึ้นได้ซึ่งนะคะคุณก็คือถ้าคุณแบบยังรักกันอยู่นะคะก็ควรที่จะ เรียกว่านะค่อยๆปรับความเข้าใจนะคะปรับทัศนคติค่อยๆปรับความสัมพันธ์กันให้มันดีขึ้นให้ได้นะคะก็ต้องมีการพูดคุยเจรจาอะไรกันให้ดีนะคะแต่ว่าบางทีเหมือนยิ่งพูดก็ยิ่งเหนื่อยเหมือนกันนะอ่ะเอาเป็นว่านะคะ มันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะบนโลกใบนี้มันย่อมมีจุดจบนะคะมีเกิดย่อมมีดับไม่ว่าอะไรก็ตามถ้ามันจะเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้มัน เกิดขึ้นแล้ว เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วกันขอให้มีสติค่ะเพราะว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยล้วนต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีใครที่จะ เกาะอยู่กับสิ่งที่ชอบไปตลอดนะคะแม้กระทั่งกายนี้ยังไม่ใช่ของเราวันหนึ่งเราก็ต้องละทิ้งกายนี้ไปนะคะเราไม่สามารถที่จะยึดกายนี้ไว้ได้ตลอดนะคะมันมีวันดับนะขอให้มีสติให้มากๆนะคะมีสุขมีทุกข์ของธรรมดาอะในส่วนของคนโสดนะคะ ต้องระวังว่าจะมีคนไม่จริงใจเข้ามาในชีวิตค่ะเขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็อาจจะมาหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะอาจจะเข้ามาหลอกลวงอาจจะเข้ามา เรียกว่าแบบเป็นมิจฉาชีพมากกว่าก็ต้องระมัดระวังมีสตินะคุณน่ะมีเกณฑ์ที่จะลุ่มหลงได้ง่ายๆในเรื่องของความรักเพราะว่าราหูนะคะโคจรเข้าภพปัตตนิหมายถึงความลุ่มหลงหลอกลวง ใครที่เข้ามาในช่วงจังหวะเนี้ยคุณมีโอกาสที่จะหลงเขาแบบหัวปักหัวปั๊มนะคะเขาพูดเขาอะไรเชื่อหมดแล้วราหูเนี่ยหลอกเก่งซะด้วยสินะคะแนบเนียนและแยบยลมากมีโอกาสที่คุณจะรู้ไม่เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงนะคะดังนั้นก็ฟังคลิปนี้แล้วควรที่ต้องตั้งสติมีสตินะคะหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะในเรื่องของคนที่แบบเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่า น่าจะปวดหัวมากกว่าจะมีความสุขแล้วกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะจันวาก็พยากรณ์ไว้ประมาณนี้นะคะก็ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตให้มากๆค่ะขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านของการงาน ในเรื่องของบ้านก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันอาจจะเกิดความมั่นคงในเรื่องของบ้านหรือว่าทรัพย์สินที่ดินนะคะอีกนิดนึงก่อนจบนะคะก็ขอให้เป็นปีที่ดีของคุณค่ะมีความสุขในชีวิตนะคะ